แม่คือบอกมองนี้บ่แม่
ฮะ
แต่ก่อนอุ๋งอิ๋งมาร้องเพลงอยู่นี่แหละ
ร้องเพลงอะไรร้องเล่นซื่อ
เจ้า
ร้องเล่นซื่อๆเนี่ย
เออเอาอันนั้นลากมาตากเขาอยู่นี่ ตากเขาอยู่นี่
อ๋อที่ว่าย้ายแล้วเว้าเนี่ย
เออแล้วก็ลากลำโพงมาลองนี่ อุ๋งอิ๋งก็นั่งอยู่นี่แหละนกเจ้าบินเคยเกิดนี้หากเขานี่อยู่คนละกำฝ่าย
โอ้ย
ขี่ขางอป้า ไป
เฮ็ดมิวสิกดิ
บอกควรครูเลยอุ้งอิงมันพิงแบบนี้แหละ
อืม
แต่ว่าเก็บขี้เหล็กก่อนตอนนี้
จะมีขี้เล็กแม่สู้ตา
รถจะหน้าน้องเหี่ยวหมา
อย่างนี้ทั้งหมด โอ้เป็นแต่มุมแรงพุ่นเนาะพักกันเก็บผักอีหยังเนาะนะ
มันสิได้กินบ่นี่ เอาจังหน่อยพอได้แกงไหมว่าไง
โอ้ยหลังคือบ่สูง
เนาะปนเหี่ยววะ
โอ้ยพอแล้วคลิป
นี่คณะองค์อิงมื้อนี้ก็มีโอกาสอยู่ใกล้บ้านนะครับหลังจากทำบุญถวายเพลพระ
มึงอย่ายางเร็วเด้อ
แล้วก็
โอ้ยทำไมบ่หายางเร็วอะบ่
โอ้
บ่ได้
อันนี้มาไหว้ย่าปูหนองคูนะครับ
อย่ายางไว
โอ้มา
ค่อยๆ มันเดือดได้สิ
เม็ดหลาย โอ้สมพอเพิ่นสามพนัง สามพนอ สามพนอนี่น้อง
อ่ะแด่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 ได้ขอลงไปยังบัดนี้
เออ อยู่
ยาประวันยา
อยู่น้ำกันแต่ละคนอีกอะ
ประวันยา
โอ้
โอ้มีแมงแคงแท้เลยในต้นขอน
ย่าปูหนองคู
ขวบก็ขึ้นเบิดแล้ว
สันตะปูบ้านนะครับ ผู้ปกปักรักษา ขี่ม้าตรวจการ
อุ้ยบ่ได้เอาอันนั้นมา
เออ
บ่มีหยัง
นี่ก็มาเบิ่งก่อนนะครับ
ไฟแช็กมีอยู่บ่มันเจ้า
เคยมี
นั่น มีไงบ่มีบ่
นี่
ที่นี่บ่มี
มาเบิ่ง ไหว้ ย่าปู่หนองคูนะครับ ปกปักรักษา คุ้มบ้านคุ้มลูกคุ้มเต้า ให้ตลอดปลอดภัย คันเพื่อเป็นสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นก็เว้าว่า เพิ่นขี่ม้าตรวจการบ่นี่ วันนี้ก็ ได้ไปถวายเพล
น้องไปสอบ
นะครับพระอาจารย์บุญหนุน แล้วก็ปรึกษาหารือ
เอาปากกระเดาไปส่งบ้านไหม
หลายสิ่งหลายอย่าง ครับ
นั่นต้นข้อบ่อัน นั่นบ่ หมาแรงมันหมานแรงมันหมาน
ข้อยอยากเฮ็ดศาลให้ปู่อยู่แหละ ข้อยอยากเฮ็ดศาลให้ปู่
ก็ อืม ก็ไม่ใช่ปัญหา
อืมปลวกกินเบิดล่ะแหม เราสามารถเฮ็ดได้บ่ฮึ
ปรึกษา พ่อจำเนาะ
ฮะ
ปรึกษาไทบ้านพ่อจำแล้วบ่ยากเด้
นั่น
เฮ็ดบ่ยากแล้ว เนาะ
ซื้อของถวาย
อืม
ใส่พวกใส่น้ำใส่หยังใส่น้ำผลไม้ก็
เฮ็ดเอาเท่านั้นลูกอันใดมันดีเฮ็ด
เราต้องไปปรึกษาไผดีฮึ
พ่อจำ
ฮะ
พระพระอาจารย์นั่นแหละ
อืม
ก็เขาวันที่สิบเจ็ดเด้เขาเฮ็ดพอดีแต่
เจ้ามีเบอร์เพิ่นบ่
เบอร์ไผ
เบอร์พระอาจารย์
มี
เจ้าโทรถามเพิ่นเบิ่ง
เออวันที่สิบเจ็ดเด้เขาเฮ็ดบุญบ้านพอดีตัว ตักบาตรบ้านเขาที่มันโยงหนีกันตัว
นั่นล่ะ
อือฮึ โอเค
ที่จริงมันมีสีแบบ
หึ
อันนี้มันเป็นหยัง ฮะ อิหยัง
สำนักงานหยังบุ
งานแบบ
แต่ก่อนเป็นอิหยังก่อนเนาะเป็น
มันคือลาน
ฮะ
เป็นอิหยังสำนักงาน
อีเคยไปเล่นเล่นรอนี่บ่
เคย
ตะกี้เฮ็ดจั่งใดอยู่บ้านอยู่ในบ้านนี่ มาหาลีนอนเว้นอยู่รอนี่บ่หรือจั่งใด มีงัวมีควายให้เลี้ยงบ่
อืม
ฮะ มาเฮ็ดหยังอยู่นี่โดยส่วนมาก ถ้าคิดถึงหนองคูนี่คุณมาทำอะไร
ตะวันเอาแต่เราว่าสิว่า
ฮะ
อู้มันเลิกเติบเลยนี่
พาบักโตเออพาบัก โรแลนมาเล่นดิ
บักโรแลนคือผู้ใด
ต้องไปออกกำลังกายมา
บักโรแลนน่ะก็คือหมา หมาในบ้าน
มาแล่นเด่น
เฮ็ดศาลากลาง
ให้แต่หมาแล่นคนบ่แล่น
เด้อปู่สิมาเฮ็ดให้ปู่ใหม่เบิ่งปลวกกินเบิดล่ะ
อันนี้เป็นลูกน้องในแก๊งบ่ ฮะแม่นบ่หรือมันเกิดบ่ทัน
เกิดบ่ทันเลย
ถึงหน่อยซุมเนี่ย
พอที่ตามีบอลอยู่บ่
มีอยู่
เฮ็ดอีเศร้าให้
เอออยู่มีอยู่
ห้องน้ำก็ดีนะ
เออเออเออ
ห้องน้ำดี
อันนี้อันนี้คือบ่แม่นบ่ลูกน้องในแก๊งกันบ่เพราะว่าซุมนี้รุ่นหลังมันบ่
แม่น
อ๋อ
โอ้เพิ่นเผาทานเลย
ถามดูถามดูรับสมัครเข้าแก๊งบ่ ฮู้จักบ่ถามไปถามดู
กลุ่มปลาลูกกอก
ถามดูฮู้จักบ่
ปลาลูกพ่อ
ถามดู
เห็นตลอดตลอดอยู่
ฮะ ถามดู
ว่าหัวหัว
ไปรับสมัครดู
เอาเงินให้หน่อย
รับสมัครดู รับสสมัครเข้าแก๊งเขาบ่
ไปเล่นไก่น้ำแล้วบักล่ะ
ฮะ
มีคนละช่อง
ฮู้แก๊งหยัง
ขนม ซื้อขนมไปลูกไป
ขอบคุณ
ขนมนะ
ขอบคุณครับ
หน้าบอลลอนปลแลนนะ
ซื้อขนมกินเด้อลูกนะ
ไม่ใช่ก็อยากไม่ใช่ก็ซื้อกินเนี่ย
กำปั้นนี่ร้านไม่ไง
อันไม่ใช่ได้ผู้ใดซื้อกำปั้นน่ะ
ไอ้
อ๋อ
แม่ไปซื้อมากิน
ฮะ อุ้งอิง
บ่นั่งกูก็ชื่อว่าได้นั่ง
ที่มันมาลองเพลงตากเขาอยู่
เออเออนั่งอย่างว่าเออ
บ่พ่อโดนแล้วบ่ยาย
โดนแน่ ตะกี้ตากเขาอยู่แถวนี้ก็
เป็นอย่างนั้นหรือว่าเป็นอย่างนั้นเป็นสาว
เป็นเป็นใหญ่เป็นสาวเหรอ
คิด
มาไหวมันคือเนี่ย
แม่ไม่มาไหวพ่อใหญ่น้องคู่
ยังคือเด็กหน่อยอยู่คือเก่าแล้วเนาะคนมาทันเป็นสาว ไปล่ำใจละลูก
ไม่ไปเด็ก
ไปสมบูรณ์สมบูรณ์ อันย่าอยู่กรุงเทพแล้วมากสิเพิ่นว่าไปเพิ่นว่า พาเฮาไปถ่ายรูปน้ำอุ้งอิงมาอุ้งอิงบ่อยู่อุ้งอิงไปล่ำก็เลยว่าเพิ่นเห็นในเพจอยู่พูนอยู่กรุงเทพอยู่ลำลูกกา ว่าโอ้ดีใจแฮงพอเด็กน้อยลูกหลานในบ้านเพิ่นว่า มีสื่อมีเสียงเพิ่นว่า ถ้าเฮาไปเนี่ยเพิ่นไปหาไผก็บ่มีคนอยู่อยู่ตั้งแต่อีนางอีหยังก็อยู่แต่อีนางอีหยังบ้านก็ไปนำหมดเลยนี่ ฉันหอมหมดละ ก็ผู้น้อยดองแดงอยู่คือเก่า จำนี่
เป็นสาวขึ้นตัวเก่าอยู่ เป็นเด็กหน่อยพวก
เห็นยายมาว่าเอามาหันก็เพิ่นบ้ามาหยัง เดือนหกปี พ่อไปไหน
พ่อไปสอบ
พี่ตาพาหู
ตาพาหูบ่ พาอยู่ไส
พาอยู่สีเกต
ไปพาหลาย
ไปเปลี่ยนแก้วไปใส่แก้วหูหน้าเทียม
ไปพาหลายมื้อหรอ
ไปพามานี่
ไปแต่ว่านไปนอน
ไปนอนรอถาพา
แม่ไปเฮ็ดเล็บเลย
ไป
เจ็บตัวเมื่อวาน
สร้างชื่อเสียงให้บ้านเฮา
โอ้ยพ่อสิตา
ถ้าเราจอหัวกับไปไก่
บัว เออ เออใส่ อีดีนะ โอ้ เข้าไปหาผักกิเหล็กให้มันได้ก่อนปะ
มันห่อน
นี่
มันห่อน
นี่แม่เข้าโฮมไม่ลูก ไปเข้าโฮม แล้วพ่อสตาร์ทรถให้ไป
ไปอยู่ในรถ
นี่ดิ
แต่มีผู้ขึ้นให้มันก็พอ
เข้าโฮม
อยู่บ่มีผู้ขึ้นให้ก็บ่พอต้มดอก
ค่อยตีบ้านนี่ อันนี้บ่ได้ตีนี่ นี่ไหม ฮะ บ่แก่ดิ เอา